สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดไลค์นะคะใน IG เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆ สามารถใช้วิธีนี้มาเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ และเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้รับรองว่าถูกกฎหมายแน่นอนเนาะแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ที่เราจะใช้กันในวันนี้นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกเนาะก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด มาเพิ่มยอดกดใจนะคะ หรือยอดกดไลค์นั่นเองของ IG นะคะก็เลือกที่ IG ได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะเป็นเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับมา copy link นะคะ โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยค่ะนำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการแล้วเราแค่ ห้าสิบ ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ สิบสาม นาทีค่าใช้จ่ายแค่ หนึ่ง บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยค่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีให้เลือกแค่ สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ช่องทางที่สอง True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency เนาะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของ IG Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย ในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ มีให้เลือกถึงสองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับใครที่เข้ามาหน้าเว็บก็สามารถที่จะมาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ และก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ผ่านช่องทาง ไลน์นั่นเองนะคะ สามารถแอด ไอ ดี ตามนี้ได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ คือการแนะนำเพื่อนเนาะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้ มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราพูดมาก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ ได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามไม่พอเนาะยังได้ค่าคอมมิชชั่นในการโปรโมทเว็บไซต์อีกด้วยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ สามสิบสอง เนาะ ขออนุญาตลงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ จากแค่ สามสิบสอง ตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่ เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ